เราอีกหนึ่งช่วงบอกแล้วว่าวันนี้มีหนึ่งช่วงเวลาสุดพิเศษที่จะมอบให้กับทุกทุกท่านแฟนๆของ Smooth E ทุกคนเรียกว่าทุกคนคือครอบครัวของ Smooth E ดีกว่าเพราะเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนต้องเคยผ่านกับผลิตภัณฑ์ของ Smooth E กันมาแล้ว แน่นอนนะครับ ตอนนี้ฮะถึงเวลาแล้วที่จะได้พบกับหลิงออม พร้อมหรือยังครับ ข้างบนพร้อมไหมฮะ Are you ready? เชื่อว่ามี inter fan เนาะเชื่อว่านะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คก่อนขวามือนี่พร้อมไหมส่งเสียงหน่อยแล้ว ซ้ายมือพร้อมไหมครับ นี่เขากลัวเราไม่ได้ยินเขากรี๊ดใส่เขากรี๊ดใส่ดีเจนุ้ยแล้ว โอเค ถ้าพร้อมขนาดนี้ทุกคนฮะส่งเสียงดังๆพร้อมกันนะฮะ ทาง Smooth E Square ของเราเลยนะครับ ให้กับหลิง-ออม
Hurt but never healed. Can sensitive skin be healthy?
Yes, Smooth E is committed to find effective but gentle innovations proven by experts.
To clean, care, and protect. To help people with sensitive and easily irritated skin reach another level of healthy and beautiful skin. Because we believe.
Your skin feels better. You feel better.
Smooth E, thirty years of trust.
คือโดยส่วนตัวออมอะค่ะรู้จัก Smooth E มานานแล้วเขาเป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ถ้าสมมตินึกถึงผลิตภัณฑ์สำหรับคนผิว sensitive ผิวบอบบางก็จะนึกถึง Smooth E ค่ะ
หลิงคิดถึง Baby Face ค่ะ คิดถึงใช้แล้วไม่มีแพ้ค่ะ ถ้าเปรียบตัวเองเหมือนสกินแคร์หลิงจะเปรียบตัวเองเหมือน Baby Face Foam นะคะ ที่ข้างนอกดูอ่อนโยน ไม่มีโฟม แต่ว่าข้างในแข็งแรงแล้วก็อ่อนโยน take care ดูแล
สกินแคร์เหรอคะ กันแดดค่ะ เพราะว่ากันแดดเนี่ยปกป้องผิวเราจากแสงแดดที่จะมาทำร้าย ก็เหมือนออมอะค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรารักอะไรเราห่วงอะไร เราก็อยากจะดูแลเขาอยากจะปกป้องเขา เหมือนที่เรารักผิวเราอะไรอย่างเงี้ย ได้มีโอกาสร่วมงานกับ Smooth E ก็คือตื่นเต้นมาก เพราะว่าเขามีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาตลอด
ซึ่งวันนี้หลิงก็ดีใจมากเพราะว่าสินค้าที่หลิงเคยใช้มาก่อน วันนี้หลิงได้เป็น brand ambassador ของ Smooth E แล้ว เย้ ดีใจมากค่ะ
และทุกคนครับส่งเสียงดังๆต้อนรับ brand ambassador ของ Smooth E LingOrm วันนี้ต้องบอกว่าแฟนๆมารอคอยต้อนรับเยอะมากเลยนะครับตั้งแต่ชั้นบนเลยนะครับ และทั้งสองคนกำลังจะลงมาแล้ว นี่คือ New Face of Smooth E ของเราในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ คนที่ดูแลตัวเองคนที่ใส่ใจในเรื่องของความงามของตัวเองครับ และเป็นผู้หญิงในยุคใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ เหมาะกับสโลแกนของ Smooth E ในปีนี้นั่นก็คืออ่อนโยนมีประสิทธิภาพและเห็นผลมากๆเลยนะฮะ ทุกอย่างต้องง่ายไปกับยุคสมัยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วย และแน่นอนครับทุกคนครับต้อนรับทั้งสองท่านสู่เวทีของเราด้วยเสียงดังๆอีกครั้งครับส่งเสียงให้กับLingOrm ทุกคนครับส่งเสียงดังๆอีกครั้งยาวๆให้กับLingOrmครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสวยไหม สวยมากน่ารักมากดูดีมากๆนะฮะลงมาจากข้างบนเหมือนลอยลงมาอ่า แบบนี้เลยนะฮะเอาล่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ทั้งสองคนทักทายแฟนๆทุกๆคนที่อยู่ที่นี่เลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
สวัสดีค่ะ เจ้าความรัก สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ครับวันนี้แฟนๆมาโอ้โหเยอะมากเลยมี inter fan มาด้วยทักทาย inter fan หน่อยได้ดีไหมฮะ
大家好，
大家好，
大家好。
谢谢你来找我们。
เออวันนี้แฟนๆมาเยอะมากแล้วมารอคอยทั้งสองคนเชื่อว่ามารอมารอนานยัง นานแล้วนานแล้วไม่นานคงไม่อยู่แถวหน้าใช่ไหมจ๊ะเออนี่ไง ringside ringside ตั้งแต่ประตูห้างเปิดเลยเหรอ เรานี่มันสุดยอดนักสู้เนาะเออเอาละLingOrmวันนี้มาเป็น brand ambassador ของ Smooth E ใช่ไหมฮะต้องถามอย่างนี้เลยว่าทั้งสองคนเนี่ยจริงๆแล้วดูดีตลอดเวลาที่พี่เจอนะที่พี่เห็นนะดูดีตลอดเวลาแต่ทำงานเยอะมากทำงานหนักมากพี่เปิดโซเชียลปุ๊บLingOrmไปทัวร์ต่างประเทศพี่เปิดโซเชียลปุ๊บอ้าวกลับมาแล้วเดี๋ยวไปอีกแล้วอ้าวเดี๋ยวมีอีเวนต์อีกแล้วแต่ทำไมฮะทุกคนสวยไหม สวยดูดีตลอดเวลาดูแลตัวเองยังไง LingOrm อ่ะหลิงหลิงก่อนนะดูแลตัวเองยังไงฮะ
หลิงนะคะหลิงก็จะนอกจากกินอาหารที่ดีออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญคือทุกครั้งที่เราไปทำงานเราก็จะแต่งหน้าเยอะก็เลยแบบให้ให้ความสำคัญกับการล้างหน้ามากๆต้องล้างให้สะอาด
อืม
ให้แบบพยายามพักผิวเยอะๆค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะล้างให้สะอาดเนี่ยมันต้องใช้ยังไงฮะต้องใช้แกรนอะไรฮะ
หนูชอบพี่หนุ่ยมาก ก็ ก็
ขายของเลยเปิดตัวขายของเลยใช้ใช้อะไรฮะ
ค่ะ หลิงก็ใช้ cleansing oil ก่อน
อ๋อ
ของ Smooth E ค่ะหลอดสีเขียวนะคะ
อ๋อนี่ไง
แล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้าที่ไม่มีฟอง
อ๋อ
สะอาด
นี่สะอาดแบบนี้นะฮะชอบใจมากๆเลยแล้วก็ทำให้สุขภาพผิวดีแบบนี้อ้อมบ้างดูแลยังไงอย่างที่พี่บอกไป งานตลอดงานเรื่อยๆงานมาแบบถี่ๆแต่สวยตลอดเวลาเหมือนกัน
คือพูดก่อนไม่ได้ออกงานนานเขิน
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
เออ
ครับ
ครับ
เออ
สวยมาก
ใคร
เธอเธอเธอครับ
อ๋อ
ยืนยันไงช่วยยืนยันไง
ช่วยยืนยันช่วยยืนยัน
พี่พูด พูดพี่พูดออมคงไม่เชื่อต้องให้หลิงเป็นคนพูดนะเนาะ
ครับ
เออสวยไหมสวยไหม
สวยมาก
เออ ดูแลตัวเองยังไงบ้างฮะ
ดูแลตัวเองยังไงใช่ไหมคะนอกจากกินใช่ไหมก็คือนอน
ครับ อืม
พักผ่อนให้เพียงพอ
ฮะ
แล้วก็ หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมตื่นมายังไง ออกไปนอกบ้านบำรุงและการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญ
ยังไง อ่า อ่า
แดดนี่เป็นตัวแบบทำลาย อันนี้เลยเราต้องคอยปกป้องผิวหน้าเราจากแสงแดดด้วย
นะฮะเพราะ
โดยการ
โดยการใช้
Smooth E
Smooth E สิ
กันแดด astaxanthin และบำรุงของ Smooth E
เออ เออ นี่แหละถูกต้องเอาง่ายๆก็คือ สรุปให้เท่าที่ทั้งสองท่านพูดมาก็คือล้างบำรุงและปกป้องจบแล้วสาม
ใช่
step ง่ายๆแบบนี้แต่ต้องใช้
ใช่เลย
Smooth E เออต้องใช้
Smooth E Smooth E
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะทุกคนเงียบนะอยากฟังนักข่าวพูดบ้างนะฮะสื่อมวลชนฮะขอเสียงเลยได้ไหมครับต้องใช้ ขอขอสื่อมวลชนขออยากฟังเสียงสื่อมวลชน
อยากฟังเสียงสื่อมวลชนมาก
สื่อมวลชนฮะกล้องเยอะมากนะสื่อมวลชนไม่ทำงานไม่ได้นะฮะต้องใช้
โอ้
สบายใจ
ถูกต้อง
น่ารักจริงๆเลย
สบายใจ
สะกดจิตหมู่
ต้องบอกว่า Smooth E เป็นแบรนด์ที่จริงๆตั้งแต่เติบโตมาก็เจอ Smooth E เลยอ่ะสำหรับพี่นะสำหรับตัวพี่เองนะแล้วก็ทุกคนเชื่อว่าทุกคนต้องใช้ Smooth E อยู่แล้วอย่างน้อยๆต้องเคยผ่านมือแน่นอนต้องเคยผ่านหน้าแน่นอนนะฮะอยากรู้ว่าสำหรับ LingOrm แล้วรู้จักกับ Smooth E ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนฮะ
ของหลิงอะค่ะจริงๆหลิงเอ่อหลิงย้ายมาไทยตอนประมาณมหาลัย
อืม
ก็เริ่มเห็นตอนมหาลัยที่ drugstore อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นคือเพื่อนก็แนะนำเพราะว่า Smooth E คือคือ well known มากจริงๆแล้วก็เห็นที่หอเพื่อนนะคะเขาใช้ Smooth E ที่โฟมล้างหน้าไม่มีฟองก็บีบมาคือเยอะมากแต่ทำไมไม่
อืม ไม่มีฟอง
ไม่มีฟองสักทีก็บีบออกมาเยอะมาก ก็เริ่มแบบเริ่มใช้นั้นตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อ
ใช่ก็รู้จักผ่านเพื่อนแล้วก็เห็นแบรนด์เพราะว่ามันแบบ เห็นได้ทุกที่เลย เป็นเป็นแบรนด์ที่แบบสามารถสามารถหาได้ง่ายอะค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
และใครๆก็ใช้
ใครๆก็ใช้เพื่อนแนะนำใช่
ใครๆก็ใช้ ครับแล้วพอใช้แล้ว
พอใช้แล้วประทับใจ
ประทับใจ อืม
คือพอล้างแม้ว่าเราจะใช้เยอะมากก็จริงแต่ว่าคือหน้าก็มีความชุ่มชื้นนะคะไม่แห้ง
อืม
ใช่อาจจะเป็นเพราะมันไม่มีฟองแล้วก็ แล้ว
ไม่เกิดการระคายเคืองเนาะ
ไม่ไม่ระคายเคืองผิวใช่ค่ะ
ครับออมนะฮะ
ส่วนออมคือตั้งแต่จำความได้อะตั้งแต่จำความได้ออมก็เห็นสมูทตี้มา
อย่าบอกนะว่าไม่ได้ร้องอูแวะอูแวะ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่าร้อง Smooth E Smooth E ออกมา
ตั้งแต่หนูจำความได้แม่เล่าให้หนูฟังว่า
อ๋อ พูดมาออมพูดมาพูดให้ผู้บริหารได้ยินหน่อย
หนูไม่ได้ร้องอูแวะอูแวะแต่หนูร้องว่า
อ่า
Smoothie Smoothie
นี่ไงใช่ไหม
คำแรกที่พูด Smoothie Smoothie อย่างนี้เลยใช่
ใช่ไหม เออพอพูดคำแรกหลังจากอูแวะพูดคำแรกเป็นภาษาได้พูดคำว่า
สมูทอี
นี่นี่ อยู่อีกยาวอยู่อีกห้าปีอย่างต่ำ
สุดยอด
อยู่กับ Smooth E อีกห้าปีอย่างต่ำเออ
ใช่แต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงค่ะว่าตั้งแต่จำความได้ก็คือ
อืม ฮะ
เห็น Smooth E มาตลอดไม่ว่าจะแบบใน convenience store ใน drug store หรือว่าแบบ supermarket อะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นหมดเลย
เออ
ใช่ก็ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่ นึกถึงนึกถึงคุณหมอนึกถึงความเขาเรียกว่าอะไรความแบบอ่อนโยน
อ่า
ใช่
อ่ากำลังจะถามพอดีเลยว่าถ้านึกถึง Smooth E นึกถึงอะไร
อ๋อ
เออ อ่อนโยน
อ่อนโยนนึกถึงหน้า
อ่อนโยนมีอะไรอีกมีอะไรอีก
นึกถึงหน้าคุณหมอแบบใส่เสื้อกาวสีขาวเหมือนจะชื่อฟาราดาค่ะ
อุ้ย พี่กาวอะไรประมาณนี้เลยไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
คือพอดีพี่หมอฟาราดาเขาเป็นหมอ skin ด้วยอะค่ะใช่ใช่
เออนี่ไงนี่ไง ก็เลยนึกถึงเลย หรอใช่ไหมนึกถึง Smooth E คุณหมอลอย
ฟาราดา
ลอยมาเลยแบบนี้เอ่อนี่แหละ
ใช่ ใช
<laughs> ชอบตรงนี้นะฮะหลิงบ้างหลิงนึกถึง Smooth E นึกถึงอะไรฮะ
คะ จะบอกว่าลองอื่น
นึกถึงคนไข้เหรอ
<laughs> นึกถึงคนไข้
เอออ่านี่ไงยังไงไง
อ่าที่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 ต้องแบบดูแลผิวหน้าตัวเอง ใช่สำหรับทุกสภาพผิว ใช่ค่ะ
ครับ
นึกถึง Smooth E แล้วก็นึกถึงความอ่อนโยนแต่ว่า สะอาดใส่ใจ
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่อนโยนมีมีประสิทธิภาพและเห็นผล
อ่อนโยน
นี่นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดใช้แล้วก็ต้องเห็นผลด้วยซึ่ง Smooth E ของเราอ่อนโยนมีประสิทธิภาพและ เห็นผล
ผลค่ะ
เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปทุกคนจะใช้ โอเคสบายใจ <laughs> สบายใจชอบให้ทุกคนส่งเสียงฮะไม่ชอบงานเงียบๆนะเออซึ่งแฟนคลับของคุณเนี่ย สุดยอดเสียงดังเสียงดีมากทักทาย ทักทายข้างบนด้วยข้างบนด้วยอ๋อ เดี๋ยวฝั่งซ้ายเขาจะหาว่าพี่บังหลิงออมนี่ทักฝั่งซ้ายหน่อยได้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตยืนแป๊บตึงนะฮะทุกคน เออ เอาล่ะพูดมาถึงขั้นนี้แล้วนะฮะเมื่อกี้หลิงเองก็บอกว่าชอบในเรื่องของการล้างหน้าดูแลเรื่องความสะอาดใช่ไหมฮะออมก็เรื่องของการป้องกันและบำรุงเนาะเพราะฉะนั้นอยากเห็นแล้วฮะว่าเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Smooth E เนี่ยมันเป็นยังไงและเนื้อสัมผัสของมันที่อยู่บนคุณแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างดีไหมฮะดีไหมฮะ
ดี
ดีฮะเชิญเลยครับเชิญเลยฮะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ว้าว
เอ อมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้หลิงบอกไปแล้วนะครับว่าใช้ ในเรื่องของ Smooth E Cleansing Oil with Serum นะครับซึ่งตัวนี้ก็ ล้างเครื่องสำอางได้ดีมากๆเลยใช่ไหมฮะหลิงหลิง
ใช่ค่ะ
เนาะงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเริ่มจากหลิงก่อนดีไหมครับออมเนาะดีนะ
ดีค่ะ หนูอยากเห็นพี่หลิง
ใช่ไหม
ใช้ Smooth E
เออเออนะฮะ นี่แหละที่บอกว่ามาเมืองไทยสมัยตอนเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็เจอเพื่อนใช้ Smooth E และหลังจากนั้นมาก็เป็นผู้ใช้จริงของ Smooth E แล้วจนวันนี้ได้มาเป็น brand ambassador ช่วยกันได้อ่าเดี๋ยวให้ให้น้องออมดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะให้น้องออมเป็นคนทำไมฮะช่วยกัน demon เนาะ
ค่ะ
ถูลิปสติกไปบนมือได้เลยฮะมาทดสอบประสิทธิภาพกันซึ่งซึ่งหน้าตรงนี้ กับกล้องกว่าพันตัวตรงนี้ฮะ ให้รู้เลยว่า Smooth E Cleansing Oil with Serum ของเราตัวนี้มีประสิทธิภาพดีขนาดไหนนะครับอ่าลิปสติกก็น่ารักน่ารัก เออนี่มีกล้องมีกล้องมีกล้องจับอยู่ด้วยครับเออนี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ เออ สมมุติว่าเราแต่งหน้าใช่ไหมฮะหลิงเนาะเราแต่งหน้าทุกวันอยู่แล้ว
แต่งหน้าทุกวันอยู่แล้วซึ่งลิปสติกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ล้างออกยากมาก
ถูกต้อง
ใช่
แต่
แต
Smooth E Cleansing Oil with Serum
่
ทำได้
ทำได้
ทำได้เพราะว่าเขาประสิทธิภาพดีมาก
ทำได้ โอเคเชิญเลยฮะช่วยกันได้นะถ้าอยากจะให้พี่ช่วยอะไรบอกพี่ได้หมดเลย
ฝากจับเอง
เดี๋ยวผมจะถือไมค์ให้นะคะ
เออ ครับ
อ่ะเขา มีเปิดปิดด้วย
ฮะ โอเค
ปกติถ้าทางหน้าหลิงก็จะใช้ประมาณ สามถึงสี่ ปั๊ม
ครับ
ครับก็
สามถึงสี่ปั๊มนี่วนนี้เริ่มไปแล้วนะเห็นไหม
วนๆครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าพวกลิปสติกอะไรพวกนี้เป็นอะไรที่มันติด
ล้าง
แล้วก็ล้างออกลำบากเหมือนกัน
ติดทนมากใช่นี่แค่วนๆก็ออกแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆเอาน้ำแบบมาวนให้มันเป็นนมนม
มันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะฮะ
ใช่
เออแบบนี้
แล้วก็ค่อยๆวนมันก็จะออกออกหมดเลยค่ะ
ว้าว กระดาษทิชชู่ต้องมาละทิชชู่ต้องมาละ
แล้วก็ใช้
ซึ่ง
อ่า
ออมเป็นไงความรู้สึกที่เราเห็นเป็นไงฮะหลังมือของหลิง
ดูนุ่มๆอ่ะอยากจับ
อยากจับแค่มือเหรอ
วันนี้ชีแพ้วพราวชีเสิร์ฟ
เออ ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
วันนี้ชีเสิร์ฟ
ชีจ้วงใส่เราละ เออชีเสิร์ฟชี Smooth E เหรอ
ชีสมุน ไหน ขอจับ
เออลองสัมผัสหน่อยสิ
มาจับ Smooth E
เออ
ขอดมก่อน
ดมก่อนดมก่อน
หอมมาก
เออแล้วเป็นยังไงอีกเป็นยังไงอีกพอใช้ Smooth E ล้างแล้วเป็นยังไงอีกฮะ
นุ่ม
นุ่มเลยเนาะ
นุ่มเลยครับ
ไม่แห้งไม่แห้งเลย
ไม่แห้ง
ใช่
นะฮะนี่ก็คือ Smooth E Cleansing Oil with Serum นั่นเองตัวนี้ล้างเครื่องสำอางสุดยอดดีมากเลย
เสียดายจัง
ทำไมอ่ะ
คนอื่นไม่ได้จับ
เอางี้ก็ต้องบอกว่าหลิงใช้แต่ออมชอบอ่า ยังมีอีกหนึ่งตัวนี่ใช่ไหมครับหลิงหลิงนั่นก็คือ
ใช่
Smooth E New Baby Face Foam นั่นเองเออช่วยได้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 
ครับตัวนี้
เออ นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
ตอนเช้าหลิงก็จะใช้อันนี้ล้างหน้า
ครับ หาโชว์หน่อยโชว์หน่อยอยากเห็นแฟนๆอยากเห็น เออ
มา
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ หมดเลย
อ่า
อะไรอ่ะ
แซวอะไรจ๊ะ
แซวอะไรอ่ะ
แซวอะไรจ๊ะ สมมติอีดีเลยใช่ไหม
นึกว่าจะล้างหน้าโชว์
เออ โถ จะใจร้ายถึงขนาดให้เขาล้างหน้าวันนี้เลยเหรอ มันมันอ่ามันจะเปียกปอนกันไปหมดทั้งเวทีนะคุณ
นี่
เออ
แล้วก็เหมือนเดิมเลยแล้วก็เอาน้ำวน มันก็จะสะอาดแหละ
อ่า มันสะอาดเนาะมันรู้สึกได้ถึงความสะอาดนะ
ใช่มันอ่อนโยนแต่มันสะอาดนะคะคือ
ครับ
คือคือจริงๆอ่ะหลายคนอาจจะติดที่แบบมีโฟมออกมาแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยคือสะอาดเลย
อืม ต้องบอกว่า Smooth E Baby Face Foam เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้นเคยกับคนไทยเป็นอย่างดีอยู่แล้วล่ะเชื่อว่าหลายๆคนต้องได้เคยได้ใช้กันบ้างล่ะนะครับเคยใช่ไหม เคยไหมเคยไหมเคยนี่ ซื้อไหมฮะ ซื้อสิ รออะไรล่ะ ใช่ไหม อะไรเหมาไหม เหมา เอออ่ะพอมาใช้ New Baby Face Foam ออมเป็นไงบ้าง ลองสัมผัสอีกสักทีไหม
ถามพี่หลิงก่อนพี่หลิงรู้สึกยังไง
จริงเหรอรู้สึกสบายสดชื่นเพราะเพราะกลิ่นมันสดชื่นนะเหมาะกับตอนเช้ามาก
อืม ใช่
ใช่ไหมหอมเนาะ
ๆใช่มันสดชื่น
ไม่เหมือนดมเหมือนฟูดแบบเนี้ยฟูดแรงๆเงี้ยตะกี้
อ๋อดมกระดมจริงๆค่ะใช่ใช่
หรอ มันไม่เหมือนดมเบาๆ เหมือนแบบซูดแรงๆเลยตะกี้ภาพที่พี่เห็นอ๋อเหมือนแบบแบบเหมือนจะดูดทั้งมือของเขาเข้าไป
เหมือนหอมเหรอคะ
<laughs> โอเค ภาพรวมลิงลิงบอกภาพรวมหน่อยในการทำความสะอาดด้วย Smooth E
ค่ะภาพรวมก็คืออ่อนโยนนะคะค่อยๆนวดนวดมันจริงๆมันเหมือนแอบสปานิดๆอะค่ะตอนตอนที่ใช้
อ๋อ
oil แล้วก็ล้างออกคือสะอาดหมดจดแล้วก็อ่อนโยนไม่ไม่แห้งค่ะไม่แห้งตึงนะคะก็แค่นี้ก็พอแหละ
ครับ ประสิทธิภาพดีอ่อนโยนและเห็นผลนี่แหละฮะ ทุกปรบมือให้หลิงหลิงหน่อยได้ไหมฮะอุตส่าห์ demon ให้เราดูตรงนี้ เหลือออมแล้วล่ะ เมื่อกี้ออมบอกว่าเน้นเรื่องการบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวของเราเนาะเริ่มต้นจากอะไรดีฮะออม
เริ่มต้นจากบำรุงของ Smooth E ก่อนเลยค่ะ
อ่า นี่คือ Smooth E Clinical Serum นั่นเอง
อันนี้สูตร Gluta บี ทรี
นะฮะ
Bright หน้ากระจ่างใส
ถูกต้องสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นมานะครับกลูต้าแล้วก็ บี สาม นั่นเอง อ่า
อ่ะหลิงจับช่วย
อ่า
จับได้ไหม
จับอ่ะ
ได้
ได้สิคะ
นี่ไง
คือหลังจากที่หน้าเราสะอาดแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่หน้าเราสะอาดแล้วเราก็จำเป็นต้องบำรุงหน้าตนเองทุกวันด้วย
ครับ
อ่าฮะ
อ่า ซึ่งเขามีทั้งหมด สี่ สูตรนะฮะ วันนี้สูตรที่เอามาโชว์กันก็คือเป็นสูตรที่เพิ่มความขาวกระจ่างใสนั่นเอง
ใช่
ใครต้องการเรื่องริ้วรอยก็มี ใครต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวก็มีเช่นกัน
อันนี้ไม่มีกลิ่น
อืม
อ่อนโยนแล้วก็ซึมง่าย
นี่ อ่อนโยน
คือมันเนื้อมันเบามาก มันเป็นน้ำเลยแบบเซรั่มน้ำน้ำอย่างนี้เลยนะคะ
หา
เย็นสบาย
สบายเลยเนาะ
สบาย
เออ
เป็นประมาณนี้ค่ะ
นี่
ใช้แล้วผิวหน้าฉ่ำ glow
เออ เออ
หลังจากที่เราบำรุงเสร็จแล้ว
บำรุงเสร็จแล้วเป็นยังไงต่อ
เนียนนุ่ม พร้อมแต่งหน้าไปต่อ
หลิงหลิงดูซิซึมหรือยังฮะ ซึมหรือยังหลิงหลิงช่วยหน่อย เออ อ่ะ
นุ่มกว่าหน้าหลิงอีก ทำได้ยังไงเนี่ย
สมูนี่ทำได้
เออ
เฮ้ย I love
วิววิวสมมติทำได้
ไม่เหนียว ไม่เหนียวเดินอ่ะก็ซึมเข้าไปเลย
ไม่เหนียวนั่นน่ะใช่ พอบำรุงเสร็จปุ๊บ อ่า
พอบำรุงเสร็จปุ๊บ ออกจากบ้าน
ปัญหาของผิวที่หนักที่สุดคือแสงแดดนั่นเองทั้งริ้วรอยฝ้ากระต่างๆมาหมดถ้าไม่
ใช่ค่ะเรา ใช่ค่ะ
ปกป้องเอาไว้ด้วยกันแดดซึ่งนี่คือ Smooth E Sun Astaxanthin นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะมีส่วนช่วยในการเอ่อต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะหน้าเราจะได้เด็กตลอดไปค่ะแล้วก็
ครับ
กันแดดเป็นสิ่งสำคัญมากนะทุกคนเราจำเป็นต้องทากันแดดก่อนออกจากบ้านหมอต่อสอนเอามา
ใช่ฮะ อ่า นี่ นะฮะ
แล้วก็ นี่ ความพิเศษของเขาคือเขาซึมไวในห้าวินาที
อ่า
หมายถึงถ้าแบบอ่าใน area ที่ใหญ่กว่านี้มันจะแบบนึกออกว่ามัน
เข้าใจฮะเข้าใจฮะ
อ่าเนี่ยอันนี้จะให้ดู
ในการเกลี่ยไปที่หน้าเนาะ
อันนี้ให้ดูเนื้อก่อน
เออ นี่ปรบมือมีปรบมือมีปรบมือ
สำหรับคนที่ไม่ชอบทาครีมสำหรับคนที่ไม่ชอบทาครีมนะคะก็คือใช้สองอันนี้ได้เลยเพราะทั้งคู่อ่ะใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
อืมอืมซึมไปนี่พี่ดูไกลๆพี่รู้เห็นเลยนะว่ามันซึมแล้วแล้วมันเข้ากับผิวแล้วแต่หลิงหลิงที่ยืนใกล้ๆตรงนี้เห็นแล้วเป็นยังไงฮะหลังจากทากันแดด Smooth E แล้ว
หลังจากทากันแดดแล้วรู้สึกว่าผิวเนียน
อ๋อ แล้วยังไงฮะแล้วยังไง
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วยัง <laughs> ลื่น สบายดูรู้สึกว่าผิวของออมสบายขึ้นไหมฮะ
รู้สึกว่า วางใจได้เพราะว่าน้องออมมี Smooth E ปกป้องแล้ว
อ๋อ
ขาว
อ๋อ
ดูก็รู้ว่า ใช้กันแดดบ่อยและเยอะ ขาวเวอร์
อ๋อ
ใช่เป็นคนจริงๆเนี่ยเป็นคนถ้าเกิดว่ามันเหนียวหน่อยหรือว่าหนึบหน่อยจะไม่ใช้เลยแต่ว่าอันนี้ก็คือใช้ได้จริงๆใช่
บางคนไม่ชอบเหนียวเหนียวเนาะ
จากใช้จริงใช่
แต่ตัวนี้คือเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยเห็นไหมซึมใส่เข้าผิวไปแล้วเรียบร้อยอันไหนซึมซึมอันไหนที่จะต้องเป็นเคลือบไว้ก็ต้องเคลือบไว้ตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็คือสุดยอดเลยภาพรวมภาพรวมในการบำรุงและปกป้องบอกแฟนๆหน่อยฮะ
ภาพรวมนะคะก็ คือเอาว่ามันเป็นอะไรที่เอ่อจำเป็นต้องใช้จริงๆแหละในชีวิตประจำวันนะทั้งบำรุงแล้วก็กันแดดก็ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ลองใช้ก็อยากเอาใหม่ <laughs> อยากให้อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆค่ะเพราะว่า
ให้พี่บอกสื่อมวลชนไหมให้เขาตัดตรงเมื่อกี้ทิ้งไหมไม่เป็นไรนะได้นะโอเค
ไม่เป็นไรค่ะใช่ได้เลย
ขอตัดออก
คือ
ครับ
<laughs> ก็คือเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่สื่อมวลชนฮะ
เริ่มเริ่มตื่นเต้นละ
ตัดนะตัดตะกี้ทิ้งนะโอเค
คือ ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ลองใช้ก็
ไม่ผิดพี่ยังฟังรู้เรื่องอยู่
ไม่ผิด น้องออมไม่เคยผิด
ถ้าทุกคนได้ลองใช้แล้วจะเป็นยังไง ผิดไหม
ไม่เคย ไม่เคยผิดอยู่แล้ว
ยังไม่มีอะไรผิดเลย
ใช
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลอง
่
อ๋อ
อยากให้เปิดใจลองจริงๆค่ะเพราะว่าออมก็ใช้จริงๆแล้วก็รู้สึกดีจริงๆกับผลิตภัณฑ์ใช่อยากให้ลองใช้ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้พูดพูดอย่างนี้ทุกคนต้องใช้พูดอย่างนี้
วันนี้นะคะ ทุกคนต้องใช้
ซ้ายมือซ้ายมือ
ทุกคนต้องใช้
ข้างบนครับ
ทุกคนต้องใช้
Smooth E ฮะต้องใช้ Smooth E แล้วล่ะและนี่ฮะคือผู้ที่ใช้จริงจนวันนี้เธอทั้งสองคนได้เป็น brand ambassador ของ Smooth E ขอเสียงปรบมือดังๆครับ พอมา